สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาพบหลวงปู่แวนกายนะครับที่ชายแดนไทยอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลวงปู่แวนกาย ขออวยพรนิดนึงนะครับในฐานะที่ผมเป็นลูกศิษย์ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ให้หลวงปู่ อวยพรที่เป็น ภาษาไทยนะฮะ หลวงปู่
ก็อาจารย์ก็ให้พร
ให้พร
อาจารย์เอนี่ ก็มีดวงให้ช่วย คนประเทศไทย ก็ ขอให้มีความสุขความเจริญดี
ขอบคุณครับ
ดีมากนะ
ครับผมหลวงปู่ครับขอบคุณครับแล้วขอเป็นภาษาเขมรนะครับหลวงปู่
เนี่ย ก็
หลวงปู่จะอวยพรให้อาจารย์เอดูดวงนะครับ
คอยอาจารย์เอนี่ก็พูดเขมรนะ ก็ออยบานใส่ใจความสุขความเจริญก็เหมือนกันนะความสุขความเจริญนี่ก็เหมือนกัน
ครับผม ครับผม
ในผู้ไทยนะ
ครับผม
หน่อย ก็ ออยจะนมเจริญนงประเทศไทย ออยบาน จะนมเจริญบานอยู่ เธอออยก็ออยเมียน ฤทธีออยเมียนนาย เมียน ใส่ก็ได้โซใส่ก็ได้จำเริญนะน้อย
ครับ
จบแล้ว
ครับผมขอบคุณครับหลวงปู่ ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ หลวงปู่วันกายอวยพรให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะครับ
จ้าจ้า
ครับที่ประเทศไทยขอบคุณครับ